ไฮเดรนเยียซัง การเลือกชุดมาเที่ยวนี่เป็นอีหยังที่ยากมากเลยนะคะ เพราะว่าปกติสิเป็นคนแต่งตัวสีพื้นๆ พื้นกำแพงโรงเรียนอนุบาลมีกินเพิงนั่นแหม <laughs> เชียงรายเมืองแห่ง flowers คงสิบ่เกินจริง มื้อนี้เฮาสิพาไปเที่ยวสวนไฮเดรนเยียซัง ซังไผซังข้อยติ สวน flower หลักล้านดอยแม่มอญจังหวัดเชียงราย เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สวยสุดตา รถที่ขึ้นมาควรจะเป็นแบบ 3 ล้านแรงม้า จักรยานขึ้นบ่ได้โซ่อาจสิตก บีแข้งอาจสิปั้น ดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าน้ำเงินบานซาบลาบสวยโดดเด่นมาแต่ไกล ชุดที่ใส่ก็ควรจะเป็นชุดสีชมพูไปเลย เบิ่งไกลๆก็ว่ามันแมงเต่าทองสายพันธุ์พิงค์ สถานที่จริงคือแสงสวยมาก อากาศดีสุดๆ หน้าหนาวนี่ไผมาเที่ยวก็สิได้พ้อดอกไฮเดรนเยียใหญ่ๆ ข้อดีคือสิเฮ็ดให้เฮาหน้าน้อยลง ชมความงามผ่านสายตาแล้วก็มาในส่วนกลิ่นกันจักหน่อย สายกาแฟต้องบ่พลาดสถานที่แห่งนี้จ้า ยาโยฟาร์ม ร้านกาแฟสุดคูลบนดอยช้าง ที่นอกจากจะเป็นร้านกาแฟสุดชิลออกแบบได้สวยงามลงโตกับธรรมชาติแล้ว อาหารเครื่องดื่มเขาก็ยังแซ่บแซ่บ วิวสวย ถ่ายรูปงาม นั่งจนลืมมื้อลืมวันกันไปเลยค่ะ Mango มีโอกาสได้พ้อเจ้าของร้านใจดี พี่บี พี่บี วันนี้มาดริปกาแฟให้ชิม เพิ่นก็เว้าถึงรายละเอียดของกาแฟแต่ละชนิดที่เฮาดื่มกินเข้าไป สตอรี่มันมาจากไส รสชาติความแตกต่างเป็นจั่งใดก็ต้องใส่ใจลอง เกิดมาข้อยบ่เคยฮูบหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า slurp จาก slurp ข้อยก็เลยกลายเป็นสมัครแทน นี่คือเม็ดกาแฟสดๆจากต้นที่กินได้ค่ะ ลองซิมเบิ่ง หวานอยู่เด้อ ยาโยฟาร์มหรือยาโยคอฟฟี่เขาเป็นแหล่งผลิตกาแฟชั้นดีคุณภาพส่งขายทั่วประเทศ เพิ่นก็พาเฮาย่างไปเบิ่งโรงเก็บกาแฟยาโยคอฟฟี่ เป็นแหล่งผลิตขนาดใหญ่มหึมา และก็ยังมีโรงเรียนสอนเฮ็ดอีก อุ้ย one stop เรื่องกาแฟอีหลี ไผมาเชียงรายพลาดบ่ได้เด้อจ้า เหลียวเบิ่งนาฬิกา 12 o'clock เที่ยงแล้วไปหาแนวถมใส่กันดีกว่า มื้อเที่ยงนี้เฮาเลือกร้าน You and Me ร้านอาหารสูงเสียดฟ้ากลิ่นอายเชียงราย นั่งจิบหมอกบนยอดเขาลมเย็นสบายมีม้าให้ขี่ มุมใดก็สวยพี่น้อง อาหารที่นี่เป็นอาหารอาข่า อิตาเลียนสเต็กสลัดปลอดสารพิษ อร่อยสุอย่างเลย และเช่นเดิมเหมือนเคย เชียงรายยังไม่หมดเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป ได้จ้ะเด้อ